สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำเทคนิคการเล่นสำหรับผู้เล่นใหม่ วันนี้ผม จี จี Newii จะมาแนะนำหนึ่งตัวละครฝั่งป้องกัน มือล่าสังหารไร้เสียงอย่าง Caveira Caveira เป็นตัวละครที่มีความเร็ว สามเกราะหนึ่ง ถูกจัดในระดับการเล่นที่ค่อนข้างยาก โดยปืนหลักที่มีให้เลือกเล่นถึง สอง กระบอกอย่าง เอ็ม สิบสอง ปืน เอส เอ็ม จี ที่มีจุดเด่นในเรื่องของความสมดุล สามารถใช้ยิงได้หลายระยะ แต่มีจุดเด่นในระยะกลางและไกล กว่าปืนอีกกระบอกอย่าง เอส พี เอ เอส สิบห้า ปืนลูกซองที่สามารถนำมาใช้ต่อสู้ในระยะประชิดได้อย่างยอดเยี่ยม แต่จุดเด่นของปืน Caveira ที่แท้จริง คือปืนพกอย่าง Luison ปืนพกเก็บเสียงที่สามารถใช้ยิงได้อย่างดีเกือบทุกระยะ ควบคุมไม่ยากจนเกินไป เรียกได้ว่าเป็นปืนหลักที่ใช้ในการต่อสู้มากกว่าปืนสองกระบอกแรกด้วยซ้ำ Caveira ถูกจัดในตำแหน่งตัว roam นอกพื้นที่ ล่าสังหารทีมฝั่งบุกแบบไม่ให้รู้ตัว โดยทักษะหลักอย่าง Silent Step ที่จะลดเสียงฝีเท้าและการเคลื่อนไหวของ Caveira แต่อย่างดีเยี่ยม เหมาะกับการใช้เพื่อแอบไปสังหาร หรือไว้ใช้ต่อสู้เมื่อยามจำเป็น นอกจากนั้น Caveira ยังมีทักษะพิเศษอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือ Interrogation ที่ผู้เล่นไทยมักจะเรียกว่าการปาดคอ หรือถ้าแปลตรงตัวก็คือการถามตำแหน่งของเพื่อนร่วมทีมฝั่งโจมตี เพราะหลังจากการ Interrogation ตำแหน่งตัวละครฝั่งบุกจะถูกเปิดเผยทั้งหมด ทำให้ทีมฝั่งรับนั้นสามารถระบุตำแหน่งเพื่อโจมตี หรือเพื่อตั้งรับในจังหวะการป้องกันต่อได้ ทำให้ Caveira นั้นเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญของฝั่งรับ แต่ Caveira นั้นจะมีเทคนิคอะไรมาให้ปรับใช้กันบ้าง ไปชมกันครับ แน่นอนว่าการใช้ปืนพกของ Caveira นั้นสำคัญกับการต่อสู้มากๆ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเลือกปืนหลักอีกกระบอกมาใช้ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม สิบสอง ที่เหมาะกับจังหวะที่ต้องยิงแบบออโต้ หรือใช้สำหรับทางยาวๆในแผนที่ กรณีที่ปืนพกอาจยิงยาก เพราะไม่มีกล้อง scope ให้มอง หรือจะเลือกใช้ปืนลูกซอง เอส พี เอ เอส สิบห้า ที่เหมาะสำหรับด่านแคบๆ มีมุมหลบ หรือการปะทะในระยะใกล้เยอะๆ ก็จะทำให้ปืนลูกซองนั้นกลายเป็นปืนที่ช่วยในการต่อสู้แทนปืนพก และปืน เอส เอ็ม จี ได้เป็นอย่างมาก การเล่น roam ของ Caveira ไม่จำเป็นต้องเล่นแบบโดดเดี่ยวเสมอไป เพราะสามารถให้เพื่อนร่วมทีมนั้นคอยประกบ หรือช่วยกันเฝ้าตำแหน่งพื้นที่ด้านนอก ยิ่งถ้าหากมีจังหวะเหมาะๆ ที่ฝั่งบุกนั้นล้มลง คุณยังสามารถคอยป้องกัน หรือเฝ้าพื้นที่ให้ Caveira ขณะทำการปาดคอด้วยก็ได้ ดีกว่าการปล่อยให้อยู่คนเดียว และถูกผู้เล่นของฝั่งบุกคนอื่นรุม นอกจากปืนและทักษะที่ยอดเยี่ยมแล้ว อุปกรณ์เสริมของ Caveira ยังมี Impact Grenade ที่สามารถนำมาใช้ได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการปาใส่ soft wall เพื่อหาช่องทางหนีและโจมตีเพิ่ม หรือจะเป็นการใช้ Impact Grenade ในการสังหารคนที่ล้มอยู่ในจังหวะที่ไม่สามารถปาดคอได้ ก็ถือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ได้อย่างสะดวกสบาย และปลอดภัยจากการโดนเข้าซ้อนอีกด้วย และนอกจากการ roam เพื่อต่อสู้แล้ว การ run out ออกไปนอกพื้นที่ หรือการ spawn kill ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการเล่น Caveira ที่สามารถใช้ได้อย่างดี เพราะบางครั้งการออกไปในจังหวะที่ไม่คาดคิด หรือการสร้างรูปแบบเกมที่แตกต่างจากทั่วๆไป ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีมากๆในการเล่น Caveira ที่มี speed สามนั่นเอง ข้อควรระวัง แม้ว่าตัวละคร Caveira จะเป็นหนึ่งในตัว roam ที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ Caveira ก็ยังมีตัวละครที่แพ้ทางอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นด็อกเคบิที่สามารถสร้างเสียงให้กับเรา หรือไลออนที่จะทำให้เราไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ในขณะใช้อุปกรณ์ รวมถึงกิดล็อกที่ทำให้เคลื่อนไหวไปมาตามตำแหน่งต่างๆได้ยาก ก็ล้วนแต่เกิดมาเพื่อแก้ทางทั้งสิ้น หรือแม้แต่การเล่นทั่วไป หากทีมบุกนั้นมีรูปแบบการเล่นที่ดี การยิงแล้วปาดคอนั้นก็จะทำได้ยากขึ้นไปอีก แถมยังเป็นหนึ่งในตัวละครที่ฝั่งบุกชอบไล่ล่าแบบเอาเป็นเอาตายตั้งแต่ต้นเกมอีกด้วย โดยรวมแล้ว Caveira เป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อเป็นตัว roam แบบไม่ต้องคิดมาก เพราะทักษะและทุกอย่างที่มีเหมาะกับการเล่นนอกพื้นที่แนวป้องกันมากๆ แต่ความเก่งกาจนี้ก็แลกมากับการที่ต้องใช้ทักษะในการเล่นที่สูงมาก คุณอาจต้องเข้าใจจังหวะการเล่นเป็นอย่างดี เพื่อเลือกวิธีในการเล่นแบบต่างๆ โดยเฉพาะการ interrogation อาจเปลี่ยนรูปเกมที่เสียเปรียบอยู่ให้ได้เปรียบขึ้นมาเลยก็ได้ หรืออาจเปลี่ยนเกมที่ได้เปรียบให้เสียเปรียบก็ได้ หากเพื่อนร่วมทีมของคุณกระหายในการสังหารมากเกินไป แต่ยังไงก็ตาม Caveira ก็ยังคงเป็นมือสังหารที่ยอดเยี่ยม และสร้างความปั่นป่วนได้ตลอดเวลา หวังว่าจะชอบวิดีโอฝึกสอนตัวนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมวิดีโอของโอเปอเรเตอร์ใหม่ได้ทุกวันพุธ หากคุณอยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Channel Ubisoft Thailand สามารถส่งลิงก์ gameplay ของคุณมาได้ที่ ubisoftth at gmail dot com ผมจะนำ gameplay ของคุณมาวิเคราะห์เจาะลึกให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ